คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะให้กับเพื่อนสนิทของเรา ชื่อว่า คุณก้าวไอคุณเป๊ปซี่ คุณเสาวรส เราก็อยากจะเล่าเรื่องต่างๆที่เราผ่านมาด้วยกัน เราจะมี guideline เป็นคำถามต่างๆ และนี่ก็จะไปถามเพื่อนๆ ของคุณเพื่อน <laughs> อีกทีหนึ่งว่ารู้จักกัน มากแค่ไหน อยากจะฝากอะไรถึงไหม
ก็เดี๋ยว
มันไม่สะท้อนแสงเหรอ
ยังไง
ไม่
กล้องดิ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
โอเคแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่ม
รู้จักกัน ตอนไปเรียนปูจับที่เดียวกัน
โอ้
ที่ศูนย์อาจารย์ไปเรียนนะ
เคยไม่ใช่เคยหรอกคือเรียนโรงเรียนเดียวกันแหละเนี่ยโรงเรียน
รู้จักกันตั้งแต่8 ปีที่แล้วตอนเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่แล้วก็เรียนพิเศษที่เดียวกัน
รู้จักผ่านพี่แนนครับแล้วก็กลุ่มเพื่อน รู้จักพี่โปจาบ
รู้จักจากโปจาบ รู้จักกันผ่านโพยัน
10 ปีมั้ง50 ปี 10 ปีได้ใช่
ตั้งแต่ป.3 ป.4 ประมาณ8 ปี8 ปีได้
ประมาณ8 ปี
โอ้ไม่ได้นับอ่ะ ก็นานอยู่ครับ ประมาณ10 ปีได้
รู้จักกับพี่เขาได้ประมาณ4 ปีแล้ว ประมาณ10 ปี
ก็เคยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องส่วนตัว
อุ้ย
บอกไปแต่มันไม่ดีของทั้งสองฝ่าย
นี่จริงไหมเนี่ย
เคยนะเป็น <laughs> คือเขาเป็นคนชอบแกล้งไงเมื่อก่อนเป็นคนชอบแกล้งใช่ไหมแบบแล้วตอนนั้นแบบติ๋มๆเข้าใจติ๋มๆแล้วก็แบบ แค่โกรธวันเดียวก็หายแล้วพอหลังมันก็แกล้งต่อก็ไม่รู้สึกอะไรก็ไม่โกรธอะไรกันแล้ว
เคยทะเลาะกันไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าถามว่าเคยโกรธกันไหมก็มีบ้าง
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็อาจจะแบบงอนๆกันตามภาษาเด็กวัยรุ่นสมัยนั้น
บ่อยครับ
เรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เยอะแยะ เยอะ เยอะเลย
ครับ
ไม่น่าจะเคยนะ ไม่น่าจะเคย
ไม่เคยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันบ่อยมากค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง ตังเรื่องผู้ชาย ทะเลาะกันแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้จะเยอะค่ะ
หนึ่งเพราะหล่ออะ
ชื่อมัน
<laughs> เนี่ยก็หล่อไอ้สัส <laughs> ใช่สับปะรด
สับปะรดเหรอ สับปะรด สับปะรดสับปะรด
ก็ชื่อมันอะ
เออไม่
อ่าโอ้โหจะเป็นของกินมากกว่าคือแบบทั้งโอ้โหมีหลายชื่อนะเนี่ยตั้งมีเป๊ปซี่ใช่ไหม
อืม เด็กเข้
เป๊ปซี่อะไรสับปะรด ชื่อพ่อหล่อพ่อหล่อคือสับปะรดอะไรเออคุณเป็นไม่รู้เป็นอะไรกับของกินอะไรเออนั่นแหละ
ชอบเด็ก
ชอบหรือเปล่า
นึกถึงเสียงหัวเราะ เพราะเสียงหัวเราะก้าวไหวนี่คือเอกลักษณ์มาก
อืม
หัวเราะมาแต่ไกลก็ได้ยินเลยรู้ทันทีว่าเป็นใคร
อืม
เที่ยว เที่ยวเก่ง
นึกถึงเงิน เพราะว่าพี่เขาชอบช็อปชอบเที่ยว
จะเป็นเรื่อง เที่ยวเรื่อง ผับเรื่องบาร์ที่พี่เขาไปบ่อยๆ
คือเงียน แต่ว่าก็สวย แล้วก็น่ารัก แล้วก็ขายาว แล้วก็หุ่นดี
ก็เรื่องขอโทษก็อยากขอโทษเรื่องที่อยากทำให้เสียใจเรื่องที่ทำให้โกรธอย่างเงี้ย ขอบคุณก็คงแบบได้รู้จักกันเออเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ขอโทษเหรอ ขอโทษไม่ค่อยมีนะเพราะว่า แต่ขอบคุณนะมีขอบคุณก็ได้รู้จักกันแล้วก็แบบ คือเขามีอะไรเขาจะสอนหมดเลยนะแบบพวกเรื่องการบ้านใช่
เรียนเก่ง
แบบเรียนพิเศษก็ เรียนแบบ ที่เดียวกันอะไรพวกนี้ใช่ก็มีพี่เขาด้วยแหละใช่ตรงนั้น แล้วก็ ใช่ขอบคุณที่แบบ สอนการบ้านพวกนี้แหละ
สิ่งที่อยากขอโทษก็ บางทีเนี่ยก้าวไหวก็จะชอบมาปรึกษา แต่บางทีเนี่ย พี่ก็จะชอบ เอาเรื่องของตัวเอง พูดแทนเรื่องของก้าวไหวแบบว่าบางทีเขาเศร้าเราก็เศร้ากว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นก็ขอโทษเรื่องนี้บางทีพี่ก็ให้คำแนะนำที่อาจจะแบบแย่บ้าง ส่วนเรื่องที่ขอบคุณก็ขอบคุณก้าวไหวที่คอยปลอบใจตลอด ทุกครั้งที่พี่เสียใจเนี่ยก้าวไหวก็จะคอยปลอบใจตลอด แม้ว่าก้าวไหวเองเนี่ยก็จะเศร้าอยู่เหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณที่ช่วงแรกๆเนี่ยก้าวไหวคือคนที่คอยสอนภาษาพี่ตลอด จะคอยติวให้พี่ตอนช่วงวันหยุด เขาก็จะมาสอนให้พี่หรือไม่พี่ก็ไปหาเขาที่บ้านอะไรอย่างนี้
ถ้าพูดถึงสิ่งที่จะขอโทษก็อยากขอโทษหลายเรื่อง ก็เรื่องแบบว่าเออพูดแรงๆใส่อะไรอย่างงี้ก็ขอโทษครับ สิ่งที่ขอบคุณก็เยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณที่แบบว่าเออก็รู้จักกันเป็นพี่ที่ดี ก็เยอะแยะครับขอบคุณขอบคุณครับ
น่าจะอยากขอบคุณพี่แกมากกว่า ขอบคุณที่ แบบว่า ยังอยู่ด้วยกัน ยังรักกัน ยัง support กัน ยังยิ้มให้กัน ยังกอดกัน ครับผม
อยากขอบคุณที่พี่เขาเป็นพี่ที่ดีแบบว่ามีให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยตอนเวลาเรามีปัญหา
อยากขอบคุณก้าวไหวที่ always be here for me. Like when I argue with my mom, when I argue with my boyfriend, she will be here as soon as possible. คือสิ่งนี้อยากขอบคุณนางมาก แล้วสิ่งที่อยากจะขอโทษก็คือว่าแบบ ขอโทษที่แบบฉันเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วจะชอบแบบตะคอกใส่ ก็เลยต้องขอโทษเรื่องนี้
ถ้าไปทำงานที่อื่นแล้วก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันแล้วก็ แวะกลับมาบ้าง แค่นี้
ก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่แบบ จะไป ต่างประเทศ อาจจะไปแบบทำงานใช้ชีวิตยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ใช่ ก็กลับมาเยี่ยมหน่อยแบบใช่ ของฝากอะไรก็ได้ซื้อมาเยี่ยม
อา
เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ก็อยากฝากถึงก้าวไหวก็คือ ไปทำงานที่นู่นก็
ใช่ มันก็เป็นโอกาสใหม่ๆ ประสบการณ์ดีๆ แต่ก็อยากให้ระวังบ้างรอบๆข้างรอบข้าง ก็อยากให้ดูอะไรดีๆก่อน เพราะว่าบางทีมันก็ ช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอน ก็อยากให้น้องคิดมากกว่านี้ ใช่ เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่ระวังเยอะแยะ ก็อยากให้น้องคิดให้ดีขึ้น แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาคนรอบข้างด้วย ไม่อยากให้น้องตัดสินใจคนเดียว เพราะว่าบางอย่างมันถ้าตัดสินใจพลาดแล้วมันก็จะพลาดเลย
ขอบคุณครับ
ก็ถ้าไปต่างประเทศก็ ขอให้ได้แบบว่าหนุ่มหล่อๆนะ ก็เรียนเก่งๆเกรดดีๆอย่าเที่ยวบ่อย ก็ตั้งใจทำงานด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้พี่แกเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิต ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เจอแต่ อะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตก็บอกไม่ได้ก็ขอให้ได้งานดีๆดูแลสุขภาพด้วยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ก็ถ้าไปเรียนต่างประเทศแล้วก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆหรือไปทำงานก็ขอให้ได้งานดีๆมีแบบว่าประสบการณ์ใหม่ๆในต่างประเทศแล้วก็ขอให้ได้ภาษาด้วย
อยากจะบอกว่าไปถึงที่นู่นก็ดูแลตัวเองดีๆ อย่าแบบ ไปเที่ยวดึกๆดื่นๆคนเดียว ก็安全最緊要แล้วก็อยากจะบอกว่าให้ไปหาผู้ชายหล่อๆคนใหญ่ๆที่ซี่ดีๆ แบบ take care เธอแบบทั้งชีวิตเลย อยากจะให้เพื่อนแบบหาคนที่แบบรักเขาที่สุดค่ะ
สำหรับเรานะ ข้อแรกเลย รู้จักกันยังไง เอาจริงๆนี่ก็รู้จักกันมานานมากอะก็คือ รู้จักกันเพราะเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นอยู่ตอนป.4 แล้วคือ ก้าวไหวนั้นก็เป็นเด็กเก่งเนาะแล้วแบบอยู่คนละห้องกันนางอยู่ป.5 ฉันอยู่ป.4 ทีนี้ก็รู้จักกันผ่านรุ่นพี่คนหนึ่งคือชื่อว่าพี่นุ้ยที่แกเพิ่งมา แล้วทีเนี้ยก้าวไหวก็แบบดูแลแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนดูแลของพี่แกแล้วเนี่ยก็อยู่ห้องเดียวกันกับพี่นุ้ยไงก็เลย รู้จักกัน รู้จักกันมานานแค่ไหน ถ้าเกิดนับเลยนะ ตั้งแต่ป.4 ถึงตอนเนี้ยม.6 แล้ว รวมๆก็9 ปี เคยทะเลาะกันไหม ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันเนาะก็ต้องมีทะเลาะกันแหละ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องใหญ่ๆก็คือทะเลาะกันเก่งมาก
เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเรื่องที่มันเทนัดเรื่องที่มันไม่ตอบแชทเรื่องที่มันทำตัวหนังไก่เรื่องที่มันติดผู้ชายก็ทะเลาะกันบ่อยอยู่
ถ้าพูดถึงก้าวไหว จะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก นี่จะนึกถึง ความเก่งของมัน นี่รู้สึกว่า มันเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่สู้ชีวิตมาก แล้วก็บางทีก็สงสารนาง เรื่องครอบครัวด้วย เรื่องชีวิตส่วนตัวด้วยต่างๆ แต่เนี่ยก็ให้กำลังใจ คอยปลอบเมื่อทุกข์ แล้วก็มีความสุขเมื่อเขามีความสุขเนาะ แล้วก็นอกจากความเก่งของมันก็นึกถึงความแบบความตอแหลความไม่ใช่ความตอแหลสิเขาเรียกว่าความแบบแรดเน่าของมันอะความแบบสะดิดสะดิ้งเข้าใจปะคือปกติเนี่ยอยู่กับคนอื่นนะก็แบบก็ทำตัวปกติแหละก็แบบก็ทำตัวปกติ แต่เมื่ออยู่กับมันเท่านั้นแหละจริตจากการจะออกมาทันทีก็จะเฮ้ยมึงอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นคน ดึงจริตส่วนลึกๆของในร่างกายของฉันออกมาแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมด้วย แค่อยู่กับมันด้วยนะ สิ่งที่อยากขอโทษหรือขอบคุณ อยากจะขอโทษเรื่องที่ ทำตัวงี่เง่าบ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็ ขอโทษที่บางครั้งที่ เหลเสียใจแต่มันไม่ได้อยู่ข้างๆเหลเหนื่อยอะบางทีก็ไม่สามารถ carry อารมณ์คนอื่นได้มากขนาดนั้นก็เลย หายไปบ้างบางครั้งที่เหลต้องการงอ แต่งอก็นั่นแหละก็อยากจะขอโทษ แต่สิ่งที่อยากขอบคุณเลยก็คือ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ คอยปลอบเมื่อทุกข์ คอยอยู่เมื่อสุข นั่นแหละก็ขอบคุณทุกอย่างที่เคยทำให้ แล้วก็ขอบคุณหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะ ให้ช่วยทำอะไรนั้นก็ช่วยทำก็ชอบตรงนี้แหละ สุดท้ายละ อยากฝากอะไรถึง ก้าวไหวบ้าง อยากฝากอยู่แค่อย่างเดียวเลย เลิกหีเขี้ยว <laughs> แล้วก็ อยากฝากเรื่องนิสัยกับอารมณ์ของเหลด้วย ก็คือหมอเข้าใจเลยว่าเหลเป็นคนธาตุไฟเนาะแล้วแบบ เลือดร้อนอ่ะ บางอย่างก็ใจเย็นลงบ้าง บางอย่างก็ใช้สติมากกว่าหัวใจ อย่างเช่นเรื่องความรักเนี่ย หลายเรื่องมากคือแบบ บ่นให้กูฟังแล้วกูก็ให้
แนะนำไปแล้วมันก็ไม่ฟังกูเลยแล้วมันก็ทำตัวของมึงแล้วทีนี้มันก็ปวดหัวแล้วมึงปวดหัวมึงก็ร้องไห้พอมึงร้องไห้มึงก็หากูใหม่แล้วพอกูบอกมึงก็ นั่นแหละ
อยากให้แบบว่า ควบคุมสติ แล้วยิ่งไปต่างประเทศด้วยอะไม่มีใครอยู่หนุนหลังให้แล้วว่าก็ สู้ชีวิตให้มากๆแล้ว สุดท้ายแล้วก็ ขอให้ ไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนให้สนุก ฝากเที่ยว ฝากเรียน ฝากกิน ฝากช้อปปิ้ง ขอให้เจอกันใหม่โดยเร็ว นะ รักเสมอ
ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่นชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลยให้ฉันเฉยเมยได้อย่างไร ก็ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยืนและอยู่ไม่ไปไหน ไม่รู้จะช่วยอะไรเธอได้ก็เผื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จับมือฉันขอให้ผ่านอะไรไปด้วยกัน อย่าเสียใจคนเดียว
อ่ะมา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 
สิงเจ้า
อยากขอบคุณพี่เขามากกว่าที่
ครับหาแม่มึงตี ขอบคุณครับ
愛してる我爱你ฉันรักคุณ I love you
กี่เต็มกี่เต็ม
จีเต็มคืออะไร
โอ้ยพอจะเป็นยาม
แต่งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จไฟเอาจัดไปจัดไปอ่ะเริ่มเลย
ขอบคุณนะครับ